สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้อาจารย์ณรีก็จะมา อัปเดตนะคะ ในเรื่องของการทำนายดวงชะตานะคะ จากการอ่านไพ่ทาโร่ของอาจารย์นะคะ ว่าดวงในเดือนกันยายน งานเงินความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ชาวราศีกรกฎในที่นี้ก็คือคนที่เกิดในช่วงของ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ แต่ถ้าใครที่รู้ลัคนานะคะ ว่าอยู่ในลัคนาสถิตราศีกรกฎนะคะ ก็สามารถดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็สามารถที่จะ ส่งนะคะ ส่งข้อความนะคะ ในคอมเมนต์ก็ได้นะคะ มา ใต้คอมเมนต์ตรงนี้นะคะว่า เกิดวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรพศอะไรนะคะ วันเดือนปีเกิด เวลาตกฟากนะคะ เวลาตกฟากสำคัญมากนะคะ เพราะว่าเป็นการหาลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ต้องใช้เวลาตกฟากเข้ามาดูด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดูทั้งลัคนาแล้วก็ราศีร่วมกันนะคะ ในการดูดวงทั่วไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกรกฎในเดือนกันยายนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ อืม โอ้ไพ่จบโอเคนะคะ ทีนี้อาจารย์จะขอเปิดพลังงานนะคะ จากไพ่ สามใบนะคะ ขอเป็นไพ่ออราเคิลตัวนี้นะคะว่า สามใบนี้นะคะ จะเป็นยังไงมีพลังอะไรในเดือนนี้บ้าง มิตรภาพนะคะ ความกังวล ความเชื่อใจ นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดู ใน ดวงทั่วไปก่อนนะคะ ว่าตอนนี้ชาวกรกฎเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมานะคะ สถานะของเจ้าชะตานะคะ อันนี้ต้องบอกนิดนึงนะคะว่าอาจารย์ณรีนะคะ มีหลายคนถามเข้ามาเยอะว่าดูแบบไหนนะคะ ก็ดูทั้งศาสตร์ตะวันตกแล้วก็ผสมกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ เพื่อที่จะได้มีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ขึ้นมาเป็นเจ็ดดาบอะนะคะ ชาวราศีกรกฎกำลังอยู่ในสถานการณ์อะไรที่ไม่ ไม่ได้ดั่งใจไม่พึงประสงค์นะคะ อยากที่จะหนีออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้นนะคะ มันมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดขับข้องใจอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณกำลังตัดสินใจนะคะ ที่จะหนีหรือเลี่ยงออกจากสถานการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจตรงนั้นออกมานะคะ คุณจะออกมาทำอะไรนะคะ อาจารย์ขอดูนิดนึงก่อนนะคะ มีสี่ถ้วยเกิดขึ้นในเรื่องของครอบครัว อืม คุณออกจากสถานการณ์ที่ทำให้คุณไม่ ไม่สบายใจนะคะ เหมือนกลับมาอยู่กับครอบครัว กลับมาเป็นห่วงครอบครัว กลับมาดูแลครอบครัว นะคะ อืม อาจารย์ขอดูเรื่องงานไป รู้สึกว่าคุณอาจจะกลับมาเพราะว่ามันมีภาระอะไรบางอย่างนะคะ เรื่องงานเป็นสิบไม้เท้าเลยนะคะ ชาวกรกฎบางคนกลับมาช่วยงานของครอบครัวหรือเปล่านะคะ หรือว่ามาเริ่มต้นธุรกิจงานอะไรบางอย่างของตัวเองนะคะ แล้วก็ เหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะคะ ในช่วงเริ่มต้นงานใหม่ตรงนี้นะคะ คุณอาจจะได้เริ่มต้นมาแล้วนะคะ ในช่วงของกลางเดือนสิงหานี้มาก็ได้นะคะ แต่ว่าในช่วงของเดือนกันยายนเนี่ยมัน มันมีอะไรที่มันมีความคืบหน้า มีออเดอร์เข้ามาหรือ มัน มันต้องทำงานหนักมากในช่วง ช่วงเดือนกันยายนนี้นะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าในช่วงของเดือน สิงหาคมคุณกำลังคิดที่จะ หรือคุณได้ลาออกจากงานประจำนะคะ แต่ว่ายังต้องทำงานอยู่เป็นเดือนสุดท้ายหรือเปล่านะคะ เพราะว่าในเดือนกันยายนตรงเนี้ยนะคะ คุณเหมือนออกมาสำเร็จแล้วอะ <laughs> นะคะ เหมือนหลีกเลี่ยงที่จะไม่พูดถึงความขัดแย้งหรือสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณเครียด ทำให้คุณแบบคับข้องใจหรือรู้สึกเหมือนถูกเอาเปรียบหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เราก็เลยแบบ เหมือนออกมาโดยอาจจะบอกเหตุผลว่าเพื่อกลับมาดูแลครอบครัวหรืออะไรบางอย่าง เพื่อไม่ให้เกิดแบบความกินแหนงแคลงใจหรืออะไรประมาณนี้นะคะ อืม มาดูในงานของคุณนะคะ เป็นหกเหรียญ งานตรงนี้นะคะที่คุณกำลังจะออกมาทำนะคะ เป็นงานที่คุณทำแล้วสบายใจ อ่า อาจจะเป็นงานที่คุณทำแล้วคุณจะได้ใช้ รายได้ตรงนี้นะคะ เพื่อ อืม ช่วยคนที่เป็นผู้ตกทุกข์ได้ยากนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับพวกเขานะคะ ทำแล้วสบายใจแล้วก็ได้เป็นผู้ให้นะคะ สำหรับงานที่คุณจะออกมาทำตรงนี้นะคะ คุณอาจจะเลือกนะคะ ใน ในสิ่งที่เขาเรียกว่า เป็นมูลค่าทางจิตใจนะคะ มากกว่าเป็นการคล้ายๆเรียกว่าเอารายได้สูงๆ แต่ว่าคุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะคะ อืม เรามาดูอุปสรรคนิดนึงนะคะ อืม อุปสรรคที่คุณ เดินเลี่ยงออกมานะคะ จริงๆเนี่ยมัน มันก็ไม่เชิงเป็นอุปสรรคอะไรที่ใหญ่มากนะคะ เพราะว่าไพ่นะคะ มันขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะคะ เพราะนั้นมันเป็นเหมือน การเขาเรียกว่า อาจจะเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมก็ได้นะคะ เป็นช่วงของโชคชะตา เป็นช่วงที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของชีวิต นะคะ เหมือนกับว่าคุณ อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ หมดวาระกับตรงนั้นแล้วกับงานตรงนั้นแล้วนะคะกับสิ่งนั้นแล้วนะคะคุณก็สามารถที่จะออกมานะคะแล้วมาเริ่มชีวิตใหม่ของคุณได้นะคะแล้วก็มีทีท่าว่ามันจะเป็นไปได้ดีนะคะหรือว่าตรงนี้นะคะไม่แน่ใจว่าชาวกรกฎเนี่ยได้มรดกได้อะไรจากทางครอบครัวหรือเปล่านะคะแล้วก็กลับมาสานฝันในการทำอะไรที่เกี่ยวกับมรดกตรงนี้นะคะให้มันเกิดรายได้ขึ้นมานะคะหรือโยกย้ายถิ่นฐานมาบ้านเกิดนะคะกลับมาตรงนี้ก็ได้นะคะชาวกรกฎนะคะ กลับมาแล้วเป็นยังไง เอ่ออาจารย์มองว่า ชาวราศีกรกฎบางคนที่โสดนะคะ มุมานะในการทำงานหนักมากเลยนะคะคุณแบบมีไฟแรงมากในการที่เริ่มต้นงานใหม่ๆของคุณนะคะเป็นก้าวไม้เท้าจนไม่สนใจเรื่องคู่เลยนะคะตรงนี้แต่ถ้าชาวกรกฎที่มีคู่แล้วตรงนี้อาจารย์ณรีอยากแนะนำนะคะว่าอย่าลืมดูแลครอบครัวอย่าลืมดูแลคนรักนะคะสามีภรรยาหรือลูกของคุณด้วยนะคะเพราะว่า มันเหนื่อยมากในเรื่องของการทำงานเนาะบางทีเราอาจจะไม่มีเวลาในการซักถามพูดคุยความรู้สึกอะไรกับพวกเขานะคะเพราะนั้นตรงนี้อย่าหลงลืมการทำหน้าที่คนรักทำหน้าที่พ่อหรือทำหน้าที่แม่นะคะ มาดูในเรื่องของ อืม ในตำแหน่งของสุภะนะคะในการ ค้ากับต่างประเทศหรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ มันมีลู่ทางอะไรใหม่ๆด้วยนะคะที่คุณโดดเข้ามาทำงานนี้อย่างเต็มตัวเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณเห็นโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะหรือว่างานนี้ที่คุณทำเนี่ยมันสามารถส่งไปขายที่ต่างประเทศมันติดต่อกับต่างประเทศ นะคะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งหรืองานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นธุรกรรมที่ทำกับต่างประเทศแล้วมีลู่ทางอะไรใหม่ๆนะคะหรือตอนแรกคุณนำทำในประเทศก่อนแล้วมันมีลู่ทางที่จะขยายออกไปต่างประเทศก็ได้นะคะเป็นการส่งออกก็ได้นะคะตรงนี้คุณมองเห็นถึงอนาคตที่สวยงามนะคะคุณกำลังเริ่มวางแผนนะคะ อืม การติดต่อของคุณนะคะการเดินทางเป็นยังไงบ้างนะคะ เป็น Magician เลยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจารย์มองว่า มันมีเขาเรียกว่า บางทีเหมือนมีทางลัดด้วยนะคะ <laughs> บางทีอาจจะมีทางลัดก็ได้ที่คุณเนี่ยคิดออกนะคะเดือนนี้คุณจะมีความสามารถในการติดต่อสื่อสารทำการค้าอะไรกับต่างประเทศนะคะหรือใครที่ค้าขายออนไลน์นะคะตรงนี้นะคะก็ถือว่ามีเกณฑ์ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะใครเป็นยูทูบเบอร์นะคะก็จะเขาเรียกว่า เอ่อ มีคนสนใจนะคะ ช่องของคุณมากขึ้นนะคะ เริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังมากขึ้นนะคะ มาดูตำแหน่งใน เอ่อ การติดต่อสื่อสารโดยตรงนะคะ เป็น ราชาไม้เท้านะคะ อืม การติดต่อสื่อสารในช่วงเดือนกันยายนนะคะ จะติดต่องานได้เขาเรียกว่าค่อนข้างราบรื่นเลยทีเดียวนะคะ ชาวราศีกรกฎ อืม คุณสามารถใช้เหตุผลใช้หลักการนะคะ ในการโน้มน้าวใจลูกค้านะคะ ในการนำเสนอสินค้านะคะ หรือว่าสินค้าของคุณผลิตภัณฑ์ของคุณเนี่ยมีความน่าเชื่อถือนะคะ หรือตัวคุณนี่แหละนะคะ ที่สามารถสร้างความน่าเชื่อถือให้กับแบรนด์ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำ YouTube การค้าขายออนไลน์ การติดต่อทำงานกับต่างประเทศตรงนี้ก็ได้นะคะ มาดูในเรื่องของ อืม อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งนะคะ ในภพวินาศนะคะ อุปสรรคอะไรที่จะทำให้ เอ่อ ชาวราศีกรกฎเนี่ย อืม อาจจะสะดุด อาจจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ มันขึ้นสามดาบนะคะ หรือเป็นเรื่องการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เรื่องหุ้นส่วนนะคะ ถ้าใครที่มีหุ้นส่วนตรงนี้ต้องระวังนะคะ อาจจะถูก อืม ถูกหลอกถูกโกง ถูกทรยศหักหลังได้นะคะ หรือใครที่มีรักเจอรักสามเศร้านะคะ เพราะนั้นในช่วงเดือนกันยานี้คุณทำถูกแล้วนะคะ คือหันหลังให้กับความรัก พักให้กับความรักไว้ก่อนนะคะ สำหรับคนโสดที่ยังไม่สมหวังในความรักนะคะ อ่า มาดูในเรื่องการเงินกันบ้าง <laughs> นะคะ คลิปไหนที่อาจารย์ลืมพูดเรื่องการเงินหรือพูดน้อยเนี่ยจะมีแบบว่าเหมือนคนทักท้วงมานะคะ มันต้องพูดเรื่องการเงินด้วยนะคะ การเงินเป็น The Chariot อาจารย์มองว่าคุณกำลังเอาเงินมาลงทุนนะ อืม เหมือนมันต้องไปต่อ มันต้องกล้าลงทุนน่ะนะคะ เพราะนั้นเดือนนี้นะคะ หรือตั้งแต่เดือนสิงหาคมคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ใช้เงินเยอะในเรื่องการลงทุนทำอะไรสักอย่างที่เป็นงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวอะไรของคุณนะคะ แล้วคุณก็ทุ่มเทกับมันมากๆนะคะ เพราะนั้น งานแล้ว เงินตรงนี้มันทำให้งานเดินนะคะ แล้วเหมือนกับว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้ใช้จ่ายอะไรส่วนตัวอะไรมากมายนะคะ เหมือนได้มาก็ต่อยอดไปเรื่อยๆในการสร้างงานสร้างอาชีพตรงนี้ให้มั่นคงนะคะ อืม ถ้าถามว่าเรื่องเงินดีไหม เงินก็ดีนะคะ แต่ว่ามันต้องใช้ในการลงทุนนะคะ สำหรับในเดือนกันยายนนะคะ ก็ <laughs> ต้องคล้ายๆว่าจัดสรรปันส่วนกันให้ดีนะคะ อย่าลงทุนจนแบบว่า เออมันขัดสนในเรื่องการใช้จ่ายใน ในรายเดือนของเราหรือในครอบครัวของเรานะคะ แต่อาจารย์มองว่าคุณมีนะคะ เพราะว่างานที่คุณทำเนี่ย มันมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า อันอาจจะต้องได้มาแล้วก็แจกจ่ายกันไปกับลูกน้องกับหุ้นส่วนกับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่พอจ่ายไปหมดไปมันก็มีเข้ามาอีกนะคะ เหมือนยิ่งให้ยิ่งได้เลยนะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎที่มีใจที่เป็นกุศลนะคะ ที่เผื่อแผ่ทำบุญให้กับคนอื่นๆนะคะ คนตกทุกข์ได้ยากนะคะ ใจดีกับลูกน้องนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็ ถือว่าเป็นการสร้างทานบารมีนะคะ ทำให้เราได้ยิ่งขึ้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องระวังเรื่องหุ้นส่วนนะ เพราะว่ามันขึ้นมาในตำแหน่งตรงนี้นะคะ แล้วอาจารย์มองว่าถ้าเราใจดีเกินไปนะคะ หุ้นส่วนก็ <laughs> อาจจะมีลู่ทางในการที่จะแบบ คล้ายๆหลอกเราจากการที่เราไว้ใจเขามากเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระวังนะคะ อย่าไว้ใจใครมากเกินไปนะ อืม โชคลาภ <laughs> โชคลาภเป็นสิบเหรียญ อ่า คุณมีโชคนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ซื้ออะไรทิ้งไว้บ้างนะคะ หรือว่าโชคลาภมาจากเรื่องงาน นะคะ ครอบครัวของคุณหรือว่าของทางคู่ครองนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ย อาจจะมีส่วนช่วยนะคะ ช่วยโปรโมทสินค้าหรือช่วยอะไรตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการนำโชคให้กับธุรกิจการงานของคุณด้วยนะคะหรือถ้าคุณชอบเสี่ยงดวงนะคะ ลองซื้อลอตเตอรี่ไว้บ้างนะคะ เพราะเดือนนี้เนี่ย กันยายนเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่าชาวกรกฎจะมีโชคนะ อาจจะมีโชคได้มาจากการที่คุณเนี่ย สร้างทานบารมีตรงนี้ก็ได้นะคะ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากนะคะ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนอื่นนะคะ มาดูบทสรุปนะคะ บทสรุปนะคะ ก่อนจะดูบทสรุปต้องดูเรื่องสุขภาพนิดนึงนะคะ ใครที่ทำงานหนักมากๆนะคะ อาจารย์มองว่า มันอาจจะทำให้สุขภาพของคุณเนี่ยแย่ลงนะคะ เจ็บป่วยปวดหัวเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวนะคะ ออฟฟิศซินโดรมอะไรต่างๆนะคะ อืม ตรงนี้ก็ต้องระวังดูแลพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แต่ว่าเรื่องเจ็บป่วยหนักๆอาจารย์มองว่าเดือนนี้น่าจะยังไม่มีนะคะ บทสรุปของชาวราศีกรกฎนะคะ ในเดือน กันยายนนะคะ หกไม้เท้าค่ะ เป็นไพ่จบที่สวยงามนะคะ เพราะว่าเป็นชัยชนะในเรื่องของการงาน ความสำเร็จในเรื่องของการงานนะคะ อาจจะมีการเฉลิมฉลองในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงของปลายเดือนกันยายนนะคะ ความสำเร็จจากการงานมาจากความตั้งใจมุมานะบากบั่น ภาคเพียรพยายามของคุณนะคะ คุณเหนื่อยมากๆเลยนะคะ กว่าที่จะมาสร้างงานสร้างตัวเองในตรงนี้ได้นะคะ หรือใครที่อาจจะไม่ได้ลาออกจากงานประจำนะคะ ก็อาจจะต้องต่อสู้นะคะ ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาที่ยืนของตัวเองนะคะ ในที่ทำงานในออฟฟิศตรงนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หลีกเลี่ยงการปะทะ การมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานกับเจ้านายนะคะ แต่ท้ายที่สุด พอคุณหลีกเลี่ยงในการที่จะไม่มีปัญหากับคนอื่นๆตรงนี้นะคะ แล้วคุณมามุมานะในการทำงานนะคะ สิบไม้เท้าตัวนี้นะคะ คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ แล้วคุณทำมันสำเร็จอะนะคะ ชาวกรกฎมีมีเขาเรียกว่า มีความสามารถโดดเด่นนะคะ คุณอาจจะได้รับมอบหมายงานที่ยาก งานที่คนอื่นเนี่ยเขาอยากทำอยากได้นะคะ แต่เจ้านายไม่ให้นะคะ เจ้านายมาให้คุณนะคะ เพราะเจ้านายเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะคะ แล้วคุณก็ทำได้จริงๆนะคะ ความสำเร็จมันมานะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ความสำเร็จก็มาเหมือนกัน แล้วก็เป็นความสำเร็จที่ คนหลายๆคนนะคะ มาร่วมชื่นชมกับคุณด้วย นะคะ คุณอาจจะกลายเป็นผู้นำชุมชนตรงนั้นก็ด้วยก็ได้นะคะ ถ้าคุณกลับไปทำงานที่ในบ้านเกิดนะคะ ไปพัฒนาสินค้า โอท็อป หรืออะไรของคุณให้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการส่งออกอะไรกับต่างประเทศนะคะ ในเดือนนี้อาจารย์มองว่าไม่ว่าใครที่ทำงานประจำนะคะ หรือใครที่ออกมาทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรื่องงานเด่นมากแล้วก็จะได้รับความสำเร็จจริงๆนะคะ ชาวกรกฎ สิ่งที่ไพ่ Oracle ขึ้นมาแนะนำนะคะ ก็คือในเรื่องของสัมพันธภาพกับคนอื่นนะคะ ในเรื่อง อืม เขาเรียกว่า อาจจะมีบางคนนะคะที่ อาจจะแอบอิจฉาเนาะ เพราะว่าเรามีความสามารถที่โดดเด่นนะคะ ตรงนี้เราก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอะนะคะ เอ่อ อาจจะแบบว่าไม่ ไม่ไปต่อล้อต่อเถียงนะคะ สมมติเขากระแนะกระแหนเรามาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาพูดประชดประชันเรามานะคะ อาจจะวางเฉยนะคะ เพื่อรักษาความสัมพันธ์ตรงนี้ไว้นะคะ ไม่ให้เป็นแก้วที่แตกร้าวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะยิ่งเรา ไปต่อล้อต่อเถียงกับเขานะคะ จริงอยู่ว่าเราชนะนะคะ แต่เราเสียเพื่อนไปเราได้ศัตรูกลับมานะคะ ก็ไม่คุ้มนะคะ เพราะนั้นไพ่ก็เลยแนะนำว่า friendship นะคะ ให้รักษามิตรภาพที่ดีเอาไว้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ พอท้ายที่สุดแล้วผลงานที่ปังของคุณเนี่ยนะคะ ก็จะยืนยันประกาศความเป็นตัวตนของคุณนะคะ โดยที่ไม่สามารถมีใครที่จะมากล่าวหาหรือมีข้อโต้แย้งอะไรได้อีก ผลงานที่คุณจะทำแล้วมันสำเร็จเนี่ย มันจะบทบทพิสูจน์ของ บทพิสูจน์ตัวตนของชาวราศีกรกฎเองนะคะ อาจารย์ณรีเชื่ออย่างนั้นนะคะ ความกังวลนะคะ เนี่ยขึ้นมาเนี่ย คุณ รู้สึกเบื่อ คุณรู้สึกกังวล คุณรู้สึกแบบ อืม เหมือนแบบไม่อยากอยู่ตรงนั้นนะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะว่า อย่ากังวลมากนะคะ ให้ถือซะว่าบางทีเป็นจุดที่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดี นะคะ เขาบอกว่าเป็น learning that worry เอ่อ Doesn't change an outcome นะคะ เพราะฉะนั้นความกังวลเนี่ยมันไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นนะคะ นั้นเราเนี่ยต้องเขาเรียกว่าหาจุดยืนของตัวเองให้ได้นะคะ แล้ว คืออยู่ให้ได้นะคะ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หรือเสียงอะไรต่างๆตรงนั้นนะคะ เพื่อพิสูจน์ตัวตนของคุณซึ่งคุณจะทำได้นะคะ trust นะคะ ให้ความไว้วางใจนะคะ ไว้วางใจในที่นี้นะคะ อาจารย์มองว่าต้องมีคนนะคะ ที่เขาหวังดีกับคุณนะคะ อาจจะเป็นเจ้านาย อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานบางคนนะคะ ที่เขาเข้าใจนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไว้ใจตัวคุณเองด้วย เพราะว่าความสามารถของคุณเนี่ยมันโดดเด่นอยู่ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นว่าคุณจะต้องทำได้นะคะ เชื่อมั่นว่าคุณจะทำมันสำเร็จนะคะ ไม่ว่ามันจะยากสักแค่ไหน นะคะ อา อาจารย์จะขอคำแนะนำนะคะ จากไพ่ Butterfly นิดนึงนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ บางทีมันก็มีเรื่องกังวลมันก็ยากเนาะ <laughs> ที่จะทำใจนะคะ ขอสักสามใบนะคะ สักสามใบ Keep the faith Living อืม Dietary Change นะคะ อาจารย์มองว่าตรงนี้นะคะ ถ้ามันเป็นความจริงนะคะ เราก็ต้องเขาเรียกว่าซื่อสัตย์กับความจริงตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอะไรนะคะที่มันเป็นความสามารถของเราที่เราทำได้นะคะ เราก็ต้องยืนยันความสามารถพิเศษของเราตรงนี้นะคะ แล้วก็พิสูจน์ให้เขารู้นะคะ เอ่อ ไม่ต้องไปโกหก ไม่ต้องไปอะไรนะคะ บางทีเนี่ยเวลาเนี่ยอาจจะเป็นเครื่องพิสูจน์ความจริงตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ เพราะนั้นเหมือนกับไพ่บอกว่าให้ชาวราศีกรกฎตรงนี้นิ่งๆไว้ <laughs> นะคะ นิ่งๆไว้แล้วจะดีนะคะ แล้วความจริงเนี่ยแหละมันจะพิสูจน์ทุกอย่างนะคะ อะไรที่เป็นความสามารถของเรา อะไรที่เป็นของของเรานะคะ ถ้ามันเครียดมาก ถ้าอะไรมาก living นะคะ ออกมาจากสถานการณ์ตรงนั้น อืม ไพ่ก็แนะนำนะคะ ให้คุณออกมา ออกมาในที่นี้นะคะ ถ้าใครที่ไม่สามารถออกมาทำงานอาชีพส่วนตัวได้นะคะ อาจารย์มองว่า ออกไปพักผ่อน พักกายพักใจบ้าง นิดนึงก็ยังดีนะคะ เป็น one day trip นะคะ อืม เพราะผีเสื้อเนี่ยมันมีชีวิต มันออกมาท่องโลกได้แค่หนึ่งวันนะคะ อาจจะไป one day trip ใกล้ๆนะคะ ไปบางแสนนะคะ ไปเที่ยวเกาะสีชังนะคะ ไปไหว้พระที่อยุธยานะคะ พักกายพักใจนิดนึงนะคะ ชาวราศีกรกฎถ้าเกิดคุณเหนื่อยมากๆนะคะ ไปชาร์จแบต ชาร์จพลังเข้าตัวนะคะ อืม dietary change นะคะ ตรงนี้นะคะ อาจารย์มองว่ามันเป็นช่วงของความอดทน จากผีเสื้อตัวน้อยนะคะ มันอาจจะแบบเป็นดักแด้มาก่อนนะคะ บางทีมันเป็นช่วงของการอดทนนะคะ การรอคอยเพื่อสิ่งที่ดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่คุณกำลังสร้างผลงาน คุณทำงานหนักเนี่ยนะคะ มันเป็นช่วงที่ คุณกำลังคล้ายๆว่าใช้เวลานะคะ อดทนพยายามในการทำตรงเนี้ยให้สำเร็จเพื่อเป็นการพิสูจน์ตัวคุณเอง นะคะ อืม เพราะฉะนั้นนะคะ อาจารย์มองว่า ในในช่วงเดือนกันยายนนะคะ ถ้าชาวราศีกรกฎนะคะ มีความอดทนอะไรมากๆนะคะ อาจารย์มองว่าน่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ อาจจะต้องพยายามนิดนึงนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วบทสรุปเนี่ย มันจะออกมาดีนะคะ สำหรับดวงความรักเนี่ย ถ้ายังไงเดี๋ยวอาจารย์ณรีจะดูให้นะคะ ในเรื่องเจาะลึกของดวงความรักอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงชาวกรกฎนะคะ ตามดูดวงความรักอีกทีนึงนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าในไพ่ตรงนี้เนี่ยอาจจะออกมาเนี่ย ก็เหมือนให้เราพักไว้ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันอีกทีนึงนะคะ ว่าความรักของชาวกรกฎเนี่ยจะต้องพักจริงหรือว่าอาจจะมีแนวโน้มอะไรที่สัญญาณอะไรที่ดีเพิ่มออกมาอีกหรือเปล่านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์ณรีก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับคนที่ต้องเจอกับงานหนักงานยากงานท้าทายนะคะ แล้วก็ต้องทนกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์กับคนบางคนที่บางกลุ่มที่อาจจะไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะขัดขวางนะคะ อาจจะเข้ามาทำให้คุณเสียกำลังใจนะคะ แต่ไพ่บอกแล้วนะคะว่าในที่สุดคุณจะพิสูจน์ตัวเองได้นะคะ เพราะนั้นขอให้มั่นใจและพยายามต่อไปนะคะอาจารย์ณรีเป็นกำลังใจให้ชาวกรกฎทุกคนเลย แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามช่องของณรีลดาทาโร่ทายชะตานะคะ ตอนนี้ก็เกือบ สองพันห้าร้อย คนแล้วนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ชาวราศีกรกฎ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ